ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะย่ำแย่ไปหมด นะรัฐบาลก็กำลังจะแก้ปัญหาหน้ากากก็รัฐบาลแล้วก็ตำรวจกำลังตามจับอยู่นะ กำลังตามหาหน้ากาก200ล้านชิ้น วันนี้ผมเพิ่งทราบนะครับว่า200ล้านชิ้น หายไปไหนก็ฟังทีมงานรัฐบาลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะท่านวิษณุเครืองามเป็นคนแถลง นะครับแกเป็นคนพูดจาฉลาดฮะแกเป็นนักกฎหมายแกบอกว่าไอ้200ล้านชิ้นที่เคยพูดมันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดจริงๆแล้วมันเป็นแค่วัตถุดิบมันไม่ใช่หน้ากาก <laughs> นะโอ้แกเป็นคนฉลาดในการพูด นะแกก็สามารถที่จะลอดช่องลอดรูไปได้ นะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านวิษณุเป็นคนพูดนะว่าไอ้200ล้านชิ้นเนี่ยไอ้หน้ากากเนี่ยมันเป็นเรื่องการเข้าใจผิดจริงๆมันแค่วัตถุดิบ <laughs> ยังดีนะครับหน้ากากไม่ใช่แป้งนะครับท่านรองวิษณุ ผมกลัวมันจะคล้ายๆรัฐมนตรีในรัฐบาลท่านอยู่คน นะ นำเข้าเฮโรอีน ทำไปทำมามันคือแป้งอะไรเงี้ยอันนี้ทำไปทำมาหน้ากากมันคือวัตถุดิบ <laughs> รอดอีกเช่นเคย ที่พูดนี่ก็พูดกว้างๆนะเป็นการทั่วไปก็ไม่ได้หมายถึงว่า พูดถึงรัฐมนตรีคนไหนกระทรวงไหนนะครับพี่น้องก็ไปสืบไปค้นเอาเองไม่ได้ยืนยันแต่ฟังๆแล้วไอ้200ล้านชิ้นหน้ากากในสต็อกนั้น สรุปแล้วไม่มีครับ เป็นเรื่องการสื่อสารผิดพลาด <laughs> สื่อมวลชนลงข่าวผิด <laughs> นะครับเป็นเรื่องการสื่อสารผิดพลาดความจริงแล้วเป็นเรื่องของ วัตถุดิบ นะครับวัตถุดิบไม่ใช่หน้ากากสรุปแล้วหน้ากาก200ล้านชิ้นไม่มี นะครับนะแต่ผมก็ดูเขาคอมเมนต์กันในโซเชียลเขาบอกว่าเอ๊ะมันมีหน้ากากส่งออกไปขายต่างประเทศนะ เป็นล้านล้านชิ้นเนี่ยมันไม่รู้จริงเท็จยังไง ท่านรองวิษณุลองไปตรวจสอบดูสิ มีพรรคพวกในรัฐบาลไปเกี่ยวไปข้องอะไรบ้างไหม <laughs> คือคุณวิษณุเนี่ยแกเป็นคนฉลาด ผมก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์วิษณุแกเป็นคนฉลาด นะ มีช่องแกก็ลอดช่องไปได้ฉายาสื่อมวลชนเขาเรียกว่า ลอดช่อง แกเป็นคนเก่งสติปัญญาแกบางคนนี่มันตันแกก็สามารถเจาะช่องได้ นะแกเป็นนักกฎหมายที่ฉลาดเฉลียว นะเขาเรียกว่าเป็นนักกฎหมายระดับเทวดา หาตัวจับยากอะนะแกสามารถลื่นไหลไปได้เรื่อยถ้าเปรียบก็เปรียบเหมือนอะไรก็ไม่รู้ผมไม่กล้าเปรียบ เพราะว่าแกก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือแต่ช่วงหลังนี่ผมก็เคารพน้อยลงหน่อยเพราะแกมาเล่นการเมืองเวลาแกจะพูดจะจาอะไรก็พูดแบบนักการเมืองไม่เหมือนอาจารย์นะ แต่คนก็ยังเรียกอาจารย์อาจารย์อยู่แต่เวลาแกพูดเนี่ยมันออกไปทางนักการเมือง นักการเมืองลอดช่องแกมาจากสิงคโปร์ <laughs> ลอดช่องนะเป็นคนฉลาด ฉลาดเฉลียวถ้าเกิดใครได้แกเป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยรอดทุกคดี นะครับทุกอย่างรอดมานะครับ ไม่ผมอยากจะถามอาจารย์วิษณุตอนนี้ นะครับสสไวยพจน์อาภรณ์ไวยพจน์นามกุลอะไรไม่รู้ อดีตสสพลังประชารัฐ นะ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยโดนหมายจับศาลเนี่ยติดคุก54 ปี อาจารย์พอจะรู้ไหมว่าไวยพจน์อยู่ไหนเมื่อไหร่จะพามามอบตัวสักที <laughs> คดีคุณเอ๋ปารีณาอาจารย์ครับไปถึงไหนแล้วครับ คดีคุณเอ๋นะครับพี่น้องประชาชนเขาก็อยากจะทราบว่าคดีคุณเอ๋ไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์ครับ นะอยู่ที่อาจารย์นะครับ อาจารย์บอกคุณเอ๋รอดก็รอด นะครับเพราะว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยแกเป็นคนที่วาจาสิทธิ์ นะแกพูดอะไรในรอดหมดเช่นแกบอกว่า นะพรรคการเมืองกู้ยืมเงิน นะครับนะกับกรณีกู้ยืมเงินธนาธรไม่เหมือนกัน นะไม่เหมือนกันก็เป็นไงรอด แกรอดหมดอ่ะ ดูสสพลังประชารัฐโดนร้องกกต.รอดทุกคดี ไม่มีคดีไหนโดนโต๊ะจีนก็รอดอะไรก็รอดนะแกนี่มันสุดๆเลยสุดยอด เทพเจ้า นะเป็นเทพเจ้านะถือว่าเป็นเทพเจ้าด้านกฎหมายแกรอดทุกอย่างอะนะครับนะสุดยอดเลยนะครับนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแกพูดแบบไหนก็จะไปทางนั้น นะครับนะก็ฟังแกไว้อะเพราะว่าเรื่องกฎระเบียบคำส่งคำสั่งเนี่ยแกรับผิดชอบหมด ลุงตู่แกก็มอบ หมายให้ นะท่านวิษณุเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบเพราะแกลอดช่อง ไม่มีช่องไหนที่แกลอดไม่ได้แล้วช่องเล็กแกก็ตะแคงเข้า นะแกก็ตะแคงเข้าแต่ ถ้าไม่ได้ บางคนบอกเอ๊ะแล้วแกจะตะแบงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้นะผมก็ไม่อยากจะว่าอาจารย์ผมเพราะว่าแกก็อายุมากแล้ว แกมีโอกาสจะโดนโควิด -19 อยู่แล้ว ก็ติดตามดูนะครับว่าแกจะรอดจากโควิด -19 ไหมเห็นดูเวลาแกแถลงข่าวก็ไม่เห็นแกปิดปากนะ ไมค์ก็ใช้รวมกับคนอื่นในการแถลงข่าวผมกลัวว่า อาจารย์วิษณุแกจะโดนโควิดไป เนี่ยถ้าเกิดแกตายสักคนนี่โอ้โหยุ่งนะเนี่ย จะเอาใครมาตีความกฎหมาย ให้มีความรู้ความสามารถระดับอาจารย์เนี่ยมันยาก นะครับ นะแล้วแกก็แถลงข่าวก็ไม่ปิดไมค์แล้วนะโฆษกพูดเสร็จอาจารย์วิษณุก็พูดต่อผมกลัวว่าอาจารย์วิษณุแกติดโควิดเนี่ยเกิดแกตายไปเนี่ยโห บุคลากรสำคัญเลยนะ นายกทุกคนต้องใช้บริการแกนะเพราะว่าแกตีความเพื่อชาติ <laughs> นะครับ นะฮะก็ว่ากันไปนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ